เชื่อมจิต
เชื่อมจิตมาเลยค่ะ โดนไป
ไหนที่
อันนี้เราโดนฟ้อง
ว่ามันแบบไม่ไหวแล้ว
คือเอาไงก่อนดี
จุดไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วถึงต้องแบบอ่ะ ออกมาดีกว่า
คืออย่างนี้ จริง ๆ เรื่องนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยสำหรับมุมของตัวพี่เองนะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 18 ธันวา ที่ทำรายการโหนกระแสปี 66 นะฮะ วันนั้นน่ะพี่เชิญทางฝั่งของ ประธานไวยาวัจกรมานะครับชื่อพี่พจน์นะฮะพี่เชิญอาจารย์จตุรงค์มาถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีทางคุณต้นอ้อเนี่ยมานะครับ แล้วก็มีการมาพูดคุยเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะฮะแล้วเราเองก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยนะเราก็บอกว่าเป็นเด็ก8 ขวบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่ 18 ธันวาเลยถูกไหมฮะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันมีแบบหลายคนที่พยายามเล่นเรื่องนี้กันแล้วมีหลายคนไปร้องเรียนเรื่องนี้กันแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีภาพบางภาพเนี่ยที่เห็นตัวเด็กเนี่ยนั่งอยู่แล้วมีนาคปกเนี่ยมาคลุมข้างหลังซึ่งพอเราเห็นหรือทุกคนเห็นพุทธศาสนิกชนทุกๆคนเห็นก็จะเข้าใจได้เลยว่านั่นคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อเด็กคนนี้คือพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่า นึกออกไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ในมุมของตัวฝั่งครอบครัวเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันคือลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเขาคือองค์พญานาคนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปรากฏว่าพอเรามาพาดหัวว่าดราม่าเกิดก้มกราบเด็ก8 ขวบอ้างตัวเป็นพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกเขาไม่พอใจแต่ในมุมของเราอะรู้สึกว่า ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีสื่ออื่นที่เขาลงอยู่แล้วแล้วข้างในรายการเนื้อรายการเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่เหยียดความเชื่อใครแล้วก็บอกว่ามีคนพยายามจะบอกว่าตัวน้องเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่สุดท้ายพี่ก็บอกว่าแต่ไม่ใช่คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นอนาคามีเป็นลูกพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไล่ step ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางด้านของคุณแม่คุณแม่ก็ยินดีเพราะตอนแรกจะเชิญมาคุณแม่บอกว่าขอเป็นพูดได้ไหมขอเป็นวิดีโอคอลได้ไหมขอเป็น phone in ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีอะไรประมาณแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจผ่านไป4 เดือน แล้วก็กลับมามีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็เกิด มาต่อว่าพี่ พี่ก็ยินดีนะครับพี่ก็ไม่เป็นไร แต่หลังๆอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า มันล้ำเส้นไปนิดนึง ล้ำเส้นไปนิดนึงคืออย่างเช่นว่าจะมาด่าพี่ว่า ไอ้กรรชัยเจ้าชู้
อืม
หิวเงิน หาเงินกับคนทะเลาะของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือพี่อ่ะไม่ติดใจเลยนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ด่าเอง แต่เนี่ยคือให้เด็กเนี่ยมาพูดแล้วเด็กเนี่ย8 ขวบอายุเท่ากับลูกสาวพี่อ่ะ
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้จะรู้ได้ไงว่ากูเจ้าชู้มาก่อนวะ ถูกป่ะฮะเพราะตอนนั้นยังไม่เกิดเลยแล้วอยู่ดีๆมาใช้คำพูดคำนี้แล้วจะไปใช้คำว่าหิวเงินเนี่ยอยากได้เรตติ้งอะไรคือพี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะพูด
ตอนนี้ไม่เกิด
พี่คิดวันนั้นทันทีเลยว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่สงสารน้องพี่อยากให้น้องเนี่ยแบบได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องคือเรื่องแรกเลยเนี่ยพี่มองว่า ตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยน้องจะมีเพื่อนอยู่ที่โรงเรียน ถ้าเกิดน้องไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ย พ่อแม่เพื่อนเล่าให้ฟังเฮ้ยนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ของจริงไม่เนี่ยน้องจะถูกบูลลี่จากเพื่อน ถูกป่ะฮะจะเข้ากับใครไม่ได้หรือต่อให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆพี่ถามว่าเด็กที่ไหนจะกล้าเข้าไปคุยกับผู้วิเศษ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะถูกเว้นระยะห่างจากเพื่อนพี่อาจจะคิดเอาเองก็ได้นะแต่พี่ประเมินจากการที่พี่เองมีลูกและพี่เองก็คุยกับหมอจิตเวชเด็กเนี่ยบ่อยมากๆพี่ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเราอยากช่วยเขา แต่เขาจะมองมุมกลับยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่สำหรับพี่พี่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้กับอันที่สองอันนี้สำคัญมากคือเรื่องราวของพุทธศาสนา คือเราเป็นคนไทยเราต้องถือศาสนาพุทธเนี่ยโอเคแบบ อย่างน้อยๆทุกคนต้องรู้ว่า เรื่องราวทั้งหมด ตามหลักของธรรมของศาสนาเนี่ยมาจากพระสูตรพุทธประวัติมาจากพระสูตรซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎก ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสูตรเนี่ยได้มีการสอนคนแบบนี้พระไตรปิฎกสอนคนแบบนี้แต่วันหนึ่งเนี่ย จะมีคนกลุ่มหนึ่งมาบิดเบือน พุทธศาสนาว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วต่อไปในอนาคตจะทำยังไง ในเมื่อวันนี้คุณจะบอกคุณจะเอาเรื่องตำนานมารวมกับพระสูตรคุณเอาเรื่องพญานาคเอาเรื่องพระอนาคามีซึ่งจะไม่เกิดแล้วแต่มาบอกว่าอันเนี้ยลดชั้นมาเป็นพญานาคแล้วมาเกิดเป็นคนเพื่อช่วยคน มันได้ยังไงอ่ะพญานาคชื่อของพญานาคตนนั้นก็คืออยู่ในตำนานแต่ชื่อพญานาคที่อยู่ในพระสูตรอย่างพญามุจลินอย่างเงี้ย เขาก็มีหลักของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนอ่ะซึ่งพี่ก็จะยอมไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่ใช่บอกว่าพี่เป็นพิธีกรหรือพี่เป็นคนดีหรือไม่ใช่อะไรนะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ยอมให้ลูกพี่ต้องมานั่งแบบ มีเหมือนแบบศาสนาที่เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันแต่เป็นการบิดเบือนออกไปเรื่อยๆอ่ะซึ่งบรรทัดฐานจะอยู่ตรงไหนต่อไปก็จะมีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มาบิดเบือนแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย อย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่แฟร์ไงคือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยฮะกับเรื่องราวแบบนี้ อย่างพี่อนันต์ชัยนะครับหรือว่าอย่างมหาหมีอย่างคุณอี้แทนคุณอย่างคุณต้นอ้อหรืออย่างอีกหลากหลายคนนะฮะ คือเขาพี่ว่าเขาเป็นคนพุทธน่ะแล้วเขารู้เขาอาจจะคิดเหมือนพี่ก็ได้ว่าเฮ้ย พุทธศาสนาเนี่ยจะถูกบิดเบือนแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นการปนเปื้อนอ่ะ คือถ้าจะมีน้ำมันคุณจะเอาน้ำไปใส่แล้วบอกว่าเนี่ยมันคือน้ำมัน 100% มันก็ไม่ได้ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในมุมของพุทธเนี่ยยังไงก็ต้อง 100% ว่าการสอนของพระไตรปิฎกของพระสูตรของธรรมะต่างๆนานามันต้องเป็นแนวทางนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้เขาดำเนินกับพี่ใช่ไหมคะ
เขา ก็คือเขาเนี่ย คือต้องบอกงี้ไหนๆบอกแล้วพี่บอกว่าพี่อ่ะ หลังจากที่เขาออกมาบอกเขามาด่าพี่
อืม
โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่เขานั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วด่าพี่เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้คำที่ ดูหมิ่นพี่
อืม
นะดูหมิ่นบริษัทพี่ เรื่องนี้พี่แจ้งความไปก่อนหน้านั้นแล้วเพียงแต่พี่ไม่ได้บอกใคร พี่ไม่ได้เป็นคนที่ว่า ขอแจ้งความแล้วเขาต้องมานั่งประกาศว่าฉันแจ้งความเธอแล้วนะฉันฟ้องคือไม่จำเป็น พี่อ่ะแจ้งความตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยที่เขาด่าพี่
ค่ะ
นะฮะแล้วแจ้งแบบดำเนินคดีด้วย
อ่า
ทั้งหมดนะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือส่วนตัวของพี่ที่เขาด่าพี่
ค่ะ
อีกส่วนนึงคือส่วนของบริษัทที่ด่ารายการนะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โดนเนี่ยก็คือมีฝ่ายกฎหมายของเขามีพ่อแม่และตัวเด็กแต่ตัวเด็กเขาไม่โดนอะไรฮะแต่พ่อแม่เป็นผู้สนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แจ้งหมดพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปฟ้องร้องพี่เรื่องนี้ครับ เรื่องที่ว่า
อ๋อ
เขาน่าจะได้รับหมายก่อน
เขาได้รับหมายก่อนเขาก็เลยไปฟ้องพี่เรื่องที่ว่าที่เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังตั้งแต่18 ธันวา
ค่ะ
ก็คือเรื่องอะไรนะไอ้ อ้างตัวเป็นพุทธเจ้า
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็
จริงๆนะวันนี้จริงๆนะวันนี้พี่หนุ่มยังอยากให้เขามาออกรายการเราไหมครับหรือว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว
ได้มีการ
คือพี่ยินดีครับเขาอยากมาออกถ้ากล้ามาก็มาเลย คือพี่เปิดกว้างอยู่แล้วแล้วก็ดีนะถ้าเกิดเขาอยากจะมาพูด ถูกไหมครับอยู่ที่ว่าเขาอาจจะมองว่ารายการ
อืม
ไม่ไปหรอกรายการแบบนี้รายการพันนี้อะไรถึงเขาด่าอยู่แต่ถ้าเกิดว่าจะมาก็มานะก็มาได้นะคือ ถามแค่คำเดียวกล้าหรือเปล่า
อืม
กล้าก็มาก็รออยู่แค่นั้นแหละ
แสดงว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี้ยก็คือพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาหาเราเลย
ไม่เคยแล้วก็บอกว่าจะให้พี่ไปที่นู่นเพราะพี่เคยบอกพี่จะไปเขาบอกให้พี่ไปแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่กลับไปย้อนดูแล้วพี่เป็นคนพูดเองว่าคุณแม่แม่จ๋าเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะแวะไปนะจ๊ะผมอยากจะไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกอ่ะคือพี่ไม่มีเวลาจะมาคาดคั้นพี่ว่าไม่ได้มึงต้องมามึงต้องมามันไม่ใช่ไง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากที่พี่หนุ่มเห็นแบบพมเข้าไปล่าสุด
พอมาเข้าไปล่าสุดเหรอครับ
พี่เขาบอกว่าคือ ไหมใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พี่อ่ะก็คือประสานไปทางพม.เนี่ยหลายครั้ง นะครับคือพี่เชื่อว่า หลายๆคนคงจะทราบว่าพม.เนี่ยถือพรบคุ้มครองเด็กเอาไว้เนี่ยหลายฉบับ นะฮะเป็นมาตรานู้นมาตรานี้อนุนั้นอนุนี้เนี่ยมีหลากหลาย คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าเรื่องของการที่เอาเด็กเนี่ยออกมาพูดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเนี่ยนะครับแล้วมีการบริจาคเงินเข้าไปทำบุญเนี่ยอันเนี้ย มันไม่ได้ นะฮะพม.เองก็ต้องเข้าไปดูแต่แรกแต่ทีเนี้ยล่าสุดพม.เข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับไปโดนเทศนา นะฮะ
อ๋อ
วันนี้พม.เองก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งกระบวนการศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยแยกเด็กออกมาเพื่อให้พม.เนี่ยได้เข้าไปพูดคุย
ค่ะ ก็ยังอยู่ในขั้นตอน
อยู่ในขั้นตอน
เออ
อีกอันหนึ่งก็คือ สำนักสงฆ์
ค่ะ
เอ้ยสำนักสงฆ์สำนักพุทธนะฮะสำนักพุทธขออภัย สำนักพุทธเองเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะต้อง action มากกว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยสำนักพุทธพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ถือกฎหมายอะไรในการที่ไปจัดการ ได้แค่พระกับเณรนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีกฎหมายสงฆ์อยู่นะฮะซึ่งสามารถใช้ร่วมกับกฎหมายอาญาของเราที่ใช้กันอยู่เนี่ยได้ แล้วสามารถที่สำนักสงฆ์ไปแจ้งความหรือไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ให้ประชาชนอย่างพวกพี่เนี่ย
มาแจ้งเอง
มานั่งแจ้งกันเองแล้วเวลาเขาฟ้องเขาฟ้องพี่เขาฟ้องอนันต์ชัยเขาฟ้องต้นอ้อเขาฟ้องคนนู้นคนนี้หมดพี่ต้องมานั่งเสียตังค่าทนายค่าเสียเวลาเดินทางแล้วถามว่าภาครัฐทำอะไร อันนี้พี่ก็ต้องถามไปแบบนี้ด้วยเหมือนกันแต่โอเควันนี้พม.เขาเดินหน้าแล้ว สำนักสงฆ์เนี่ยอยากให้พุทธประวัติเนี่ยถูกบิดเบือนเหรอสำนักสงฆ์แบบว่า
สำนักพุทธ
สำนักพุทธ
สำนักพุทธอยากให้พุทธประวัติถูกบิดเบือนเหรอเพราะว่ามัน แล้วใครจะจัดการน่ะ ตำรวจก็บอกว่าโอเคพี่เคยคุยกับทางผู้การของกคม.ผู้การกคม.บอกว่าผมพร้อมเลย ถ้าวันนี้คุณมีผู้เสียหาย วันนี้มีละ นะฮะเดี๋ยวน่าจะมีการดำเนินการอะไรมากขึ้นกว่านี้
พี่หนุ่มเองเรื่องคดีก็ไม่ยอมความใช่ไหมคดีเอาให้เต็มที่
คือพี่คงไม่ยอมอะครับคือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกเขาคือพี่อยากจะฝากไปบอกเขาว่าอยากให้เขาว่า ดึงสติกลับมาสักนิดนึงคืออันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆอยากให้นึกถึงลูก คือลูกถ้าลูกจะโตไปแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องมีสังคมของเขา พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะ ชี้ทางได้ แต่ไม่สามารถชี้นำได้ อันนี้คือคุณต้องเรียนรู้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมแบบลำบากจริงเวลาเขาโตขึ้นไปแล้วหันกลับมาเขาจะงงเลยว่าที่พ่อแม่ทำอะไรกับเขา
อืมแสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่หนุ่มยืนยันว่าเราไม่ได้รังแกเด็กเราต้องดึงสติพ่อแม่
ไม่ฮะ พี่ไม่ได้รังแกเด็กพี่ไม่ทะเลาะกับเด็ก
อืม
พี่ไม่ได้ทะเลาะด้วยกับผู้ใหญ่
อืม
พี่เพียงแต่ ต้องการปกป้องในมุมที่ความถูกต้อง
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของศาสนาเนี่ยสำคัญเราไม่สามารถปล่อยให้ลูกหลานเราเนี่ยโตขึ้นมา ในศาสนาพุทธที่มีลัทธิอื่นๆเข้ามาแทรกแซงถ้าเกิดเป็นลัทธิอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลยพี่ก็ไม่ยุ่งเลยเพราะพี่ทำมาเยอะ เนี่ยเอาหม้อมาครอบหัวเคาะหม้อ
เออ
บอกเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ก็เรื่องของคุณ
เออ
คุณจะมานั่งไล่ผีไล่สางเรื่องคุณคุณเสน่ห์ก็เรื่องของคุณแต่พอคุณมาแตะเรื่องของศาสนานี้ไม่ได้เพราะลูกพี่ก็ต้องโตขึ้นไปกับพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะลูกพี่เป็นพุทธ สื่อเองก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าพี่เองเนี่ยก็เหมือนเป็นคู่พิพาทกับอาจารย์อ๊อดเนี่ย มานาน2 ปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณ2 ปีแล้วก็มันเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะครับแล้วก็ไม่เคยมานั่งคุยกันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์อ๊อดแกก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวของพี่เหมือนกันเพราะพี่เองก็ทำรายการแกก็มานั่งในรายการให้เวลามีเรื่องอะไรพี่ก็จะส่งเรื่องไปหาแกว่าอาจารย์ทำอย่างนี้นี่จนกระทั่งมาวันหนึ่งมันเกิดความเข้าใจผิดกันนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นความ น้อยใจของอาจารย์อ๊อดก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการที่พี่เองก็ไม่ได้ไปเคลียร์แบบให้มันเคลียร์แบบ ให้มันหายสงสัยกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบ
จริงจัง
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็
อะไรที่ทำให้กลับมา
กลับมาดีกัน
คุยกันเข้าใจกัน
คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ ผู้ใหญ่ นะฮะผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็คือ เป็นบ้านใหญ่ของนครปฐมนะฮะทางคุณปองพลสะสมทรัพย์ท่านก็ เหมือนกับประสานมาเพราะว่าจริงๆผมเองกับพี่ก็รู้จักกับทางคุณปองพล อาจารย์อ๊อดแกก็รู้จัก ทีเนี้ยแกก็ถ้าที่ถามแกนะฮะแกก็บอกว่าแกเห็นแบบทั้งสองคนเนี่ยมีประเด็นกันแล้วก็มีการวิวาทะกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแกรู้สึกแก อึดอัด แกก็เลยลองคุยดูว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยว่าจะมีการพูดคุยกันซึ่งตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า เราเองก็เคยรู้จักกันมาอยู่แล้ว
อืม
ก็พอมาวันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็อธิบายว่าตัวอาจารย์แบบไม่สบายใจตรงไหน ผมเองเนี่ยก็นำเสนอไปในบางทีเนี่ย แกอาจจะเข้าใจว่าเราไปรู้จักกับคนนั้นคนนี้คนนู้นซึ่งเป็นคู่พิพาทกับแกเหมือนกันแกก็เลยเข้าใจเหมือนว่าเราไปอยู่กับเขาหรือเปล่านี่มันไม่ใช่ นะครับแล้วก็แต่พี่เองเป็นคนที่ไม่เคยออกมาพูดคือไม่อยากมาพูดเรามีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกฮะคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งพูดหรือมานั่งอะไรกันในโซเชียลอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีข้อพิพาทกันก็ไปว่าในชั้นศาลอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็คือทางผู้ใหญ่ก็เลยบอกลองคุยกันก็เลยคุยกันก็เคลียร์กันไปอะไรเงี้ย
ในส่วนของคดีคือจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็คือในมุมของอาจารย์อ๊อดแกก็ถอนของทางพี่ทางช่อง3ทั้งหมดนะฮะแล้วพี่ก็ถอนให้แกทั้งหมดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คืออาญา3คดีแพ่ง1คดีแจ้งความอีกประมาณ9คดี
เกลี้ยงเลยไหมครับพี่
ถอนให้หมดเลยฮะ
ค่ะ
อ่ะแล้วฝั่งอาจารย์อ๊อดกี่คดีครับ
นี่ก็ถอนให้หมดเลย ของอาจารย์อ๊อดเนี่ย มีประมาณ3คดีที่แจ้งที่ฟ้องพี่นะฮะ
เออ
ที่ฟ้องเป็นแต่เป็นฟ้องแพ่ง
เออ
รู้สึกฟ้องแพ่ง2อาญา1ประมาณนั้น
อ่า
แล้วก็มีฟ้องอาญาช่อง3อันหนึ่ง
อืม
เออ
นะครับก็เคลียร์กันไปก็จบกันไปอะไรเงี้ยก็ร่วมงานกันได้
พี่หนุ่มรู้สึกไง หลายคนรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น
พี่ก็ไม่คิด
เลยเหรอพี่
เอ้าเหรอ
พี่ก็ไม่เคยคิดจะมีภาพนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าในวันที่เราโมโหอะฮะพอเราโมโหมันก็ไม่มีสติ
อืม
พอไม่มีสติเราก็รู้สึกว่าเอ้ยว่าเราก็ต้องสู้อ่ะ
อืม
เหมือนกันพอพี่สู้เขาเขาก็ต้องสู้กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายมันก็มาเรื่องความบาดหมางมันก็ไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งพอเรามานั่งแบบคุยกันเรามีสติในการคุยกันแล้วเนี่ยพี่ว่าทุกอย่างมันก็เบาบางลงได้เพราะว่าตัวเองทำรายการอย่างโหนกระแสเองเนี่ย ตัวพี่เองก็ถือคตินี้อยู่แล้วนะครับว่า คืออยากให้ผู้พิพาทมานั่งในรายการแล้วก็มานั่งเคลียร์กันนะครับอย่างบางคนบอกเอ้ยเอารายการโหนกระแสไอรายการคนทะเลาะกันผัวเมียตีกันคนทะเลาะกันมาออกเบื่อไม่อยากดูคือจริงๆแล้วเนี่ย ทุกๆครั้งที่เราทำเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายนะฮะคือเชื่อไหมว่าพี่เองเนี่ยมีโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายนะฮะท่านเองก็เรียกพี่ไปบอกว่าขอบคุณนะที่ทำรายการโหนกระแสเพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนสมัยเนี้ยไม่รู้ข้อกฎหมาย คนสมัยนี้ไม่รู้ข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีรายการแบบนี้ออกไปอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่นะฮะเป็นทุกๆรายการจะเป็นเปิดปากกับภาคภูมิเป็นถกไม่เถียงเป็นเคลียร์ชัดๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ ในบ้านเราเนี่ย คือมีประโยชน์นะฮะเพราะว่ามันเป็นการแบบเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งซึ่งส่งต่อกฎข้อกฎหมายให้กับคนที่ดูเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าโอเคในมุมของอาจารย์อ๊อดพี่เองทำเรื่องของการไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว เราก็แค่ไกล่เกลี่ยเขาเหมือนกับที่เราทำในรายการเท่านั้นเอง
อย่างนี้นอกจากภาพอาจารย์อ๊อดเราจะเห็นเราจูบปากกับอีเจี๊ยบไหมครับ
ฮะ
กับอีเจี๊ยบเรามีจูบปากมาเพราะว่าเรา
เจี๊ยบ
ให้เจอตัวมันก่อนดีกว่า
อ๋อ
เขาก็ตั้งฉายาเราหนุ่มร้อยสาร
เออ
ก็นั่นแหละครับคืออีเจี๊ยบเลียบด่วน
ที่พี่เข็มบอกมาล่าสุด
อืม มันกลับ
อยู่ก็ตำนานรถมินิมันคืนกลับมา
อยู่ๆก็ กลับมาพี่ตำนาน
คืออย่างนี้คือเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องในอดีตนานมากแล้วอ่ะอันนี้พี่แบบพี่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเนอะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตั้ง16-17
เออ
ปีแล้วอ่ะพอมาพูดวันนี้พี่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะก็พอจะได้ยินครับแต่ว่าพี่ไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านไม่ได้เลยแต่ว่ามีคนมาบอกอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าพี่มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนานมากแล้วอ่ะมันนานมากจริงๆแล้ว
เก่าแล้ว
มันจะมีประโยชน์อะไรที่มันจะพูดวันนี้อ่ะมันเรื่องมันจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะก็ถ้าเรื่องรายการเขามีติดต่อมาครับเพียงแต่ว่า พี่เองก็ต้องดูคิวเพราะทุกวันนี้คืองานพี่เยอะมากจริงๆแล้วก็ทำงานแบบเยอะมากอะไรเงี้ยฮะก็ต้องดูเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่
จะมีความเป็นไปได้ไหมคะ ว่าจะได้ไปอยู่ในรายการเขาอะไรเงี้ย
ไปอยู่ในการนั้น
คือถ้าเกิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีคิวเลยมัน ไม่รู้จะพูดยังไงคือถ้าพี่เชื่อว่าคนดูก็จะรู้ว่าพี่เองอะทำงานแบบ6 วัน
อ่ะ
นะฮะเต็มๆเหลือวันได้พักผ่อนคือวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
ตกใจไหมคะตอนที่เห็นว่าอ้าวตำนานมินิมันกลับมาจากแค่เรื่องที่เขาไป
มัน comeback นิดเดียว
พูดถึงผู้อื่นอะไรเงี้ยแล้วโดนคน
ก็ พี่ก็เฉยๆนะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถูกอำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นก็คือถึงได้บอกกันว่า มันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันเป็นเรื่อง นานมากอ่ะมัน17 ปีเด็กเป็นวัยรุ่นแล้ว <laughs> ใช่ไหม
แต่ไม่มีส่วนไหนที่พี่หนุ่มแบบอยากจะแบบ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันพี่ว่าอย่างที่บอกไปอะครับคือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะพูดในวันนี้เพราะเป็นเรื่องในอดีตนะคือ มันจะจริงหรือมันไม่จริงมันถูกเคลียร์จบไปหมดแล้วตั้งแต่ในอดีตแล้วงั้นวันนี้มัน ไม่รู้จะพูดอะไรมันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
แต่ณ วันนี้เหมือนเขาบอกว่าเขาได้มีการพูดคุยกับพี่หนุ่มแล้วหมายถึงว่าคุยกันเป็นปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยกัน
ก็เขาก็เป็นเพื่อนนะเขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับก็เป็นเพื่อนกัน นั่นเองไม่มีอะไร
แต่ยังไม่ได้รับปากเนาะว่าจะไปออกรายการพี่เข็ม
แล้วจะไปออกอะไรกันเมื่อไหร่รอเวลา
ต้องดูคิวอย่างที่บอก